สำหรับพระกรรมฐานที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทจะปฏิบัติ ไม่ว่าการปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าแนะนำให้ปฏิบัติ ก็เพื่อให้ทุกคนทรงสติสัมปชัญญะ คำว่าสติคือการนึกได้ สัมปชัญญะคือการรู้ตัว คำว่าสมาธิก็ดีวิปัสสนาญาณก็ดีต้องการสติสัมปชัญญะ ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะดีเราก็พ้นจากอบายภูมิไปอย่างต่ำ ถ้ามีสติสัมปชัญญะไม่ดีเผลอไปบ้างอะไรไปบ้างก็สามารถจะไปอบายภูมิได้ ดังนั้นการฝึกก็ฝึกเพื่อบรรดาให้ทำให้จิตของเราชินกับอารมณ์ที่เป็นกุศล เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะทำบุญทำกุศลไว้ก็ตาม แต่ว่าพอเวลาจะตาย จิตพลาดจากอารมณ์ที่เป็นกุศลกลายเป็นอกุศลนิดหน่อยเรียกจิตเศร้าหมอง อย่างนี้ไปอบายภูมิได้ ตัวอย่างท่านมณีกาเทวี พระนางมณีกานี่เป็นผู้หญิงที่มีความสามารถและความดีมาก เคยถวายอธิษฐานกับพระพุทธเจ้า คำว่าอธิษฐานถวายได้ยากเป็นทานที่ยากอย่างยิ่ง แต่ว่า ท่านมณีกาเทวีก็ สามารถถวายได้ และพระพุทธเจ้าเองก็ทรงพยากรณ์ว่าพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งจะมีคนถวายอธิษฐานครั้งเดียว แล้วหัวหน้าอธิษฐานนั้นต้องเป็นผู้หญิง มาสมัยที่พระเจ้าของเราพระสมณโคดมนี่พระนางมณีกาเทวีถวาย แต่ถึงกระนั้นก็ดีพระนางมณีกาเทวีที่ว่าเป็นผู้หญิงที่มีความระมัดระวังตัวมาก ขึ้นชื่อว่าถ้อยคำไม่ดีนิดหนึ่งไม่ทำ คือไม่พูดและการที่ไม่ดีนิดหนึ่งไม่ทำ แต่อาศัยที่มีการระมัดระวังตัวมากนี่เอง มาวันหนึ่งตอนกลางคืน ลุกไปจะปัสสาวะ เอาเท้าข้างขวาไปสะดุดเท้าสามีเข้าสามีคือพระเจ้าปเสนทิโกศล เพียงเท่านี้ทำให้พระนางเสียใจขึ้นว่านึกในใจว่าขึ้นเชื่อความเลวอย่างนี้ไม่เคยทำเมื่อเสียใจพระราชสวามีรู้เข้าก็ให้อภัยก็บอกว่านี่มันไม่ใช่เป็นโทษกลางค่ำกลางคืนมองไม่เห็นมันไม่เป็นไรสะดุดเท้าเท่านั้น แต่ว่านางเองก็ไม่วายสนใจใจเศร้าหมองเพราะเรื่องนี้ ความดีมากมายในครั้งก่อนทำไว้มหาศาล แต่ว่าเวลาจะตายจิตใจไปนึกถึงไอ้เท้าที่สะดุดเท้าสามีเขานิดเดียวจิตใจเศร้าหมองขุ่นมัว เพียงเท่านี้เมื่อตายจากความเป็นคน ร่างกายทุกส่วนเป็นนางฟ้าหมด แต่ว่าเท้าข้างขวาแค่ตาตุ่มไปแย่อยู่ในหลุมนรก ดีไหม จำไว้นะ เท้าข้างขวานิดหนึ่งเอาแค่ข้างขวาข้างเดียวที่สะดุดเท้าสามี ไปจุ่มอยู่ในไฟของนรกไม่ ต้องไม่ทนทุกข์ทรมานแบบนั้น7 วันมนุษย์ เป็นนั้นว่าเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จอยู่ที่พระเวฬุวันเวลานั้น พระเจ้าปเสนทิโกศลก็เข้ามาเฝ้า ก็นึกในใจว่าเมียของเรามีความประพฤติดีอย่างนี้ ถ้อยคำก็ดีอาการท่าทางก็ดีที่ไม่ดีไม่เคยทำ และบุญกุศลก็ทำมหาศาลก็อยากจะทราบจากองค์สมเด็จพระชิตมารว่าเวลานี้ภรรยาไปอยู่ที่ไหน พระพุทธเจ้าทรงทราบน้ำพระทัยของพระเจ้าปเสนทิโกศล ว่าถ้าถามเวลานี้เราก็ต้องตอบตามความเป็นจริง ว่าเวลานี้พระนางมาริกาเทวีไปนรก แต่งตัวเป็นนางฟ้าก็จริงแหละแต่ว่าขาข้างเท้าข้างขวาแหย่ในขุมนรก ถ้าตอบอย่างนี้พระเจ้าปเสนทิโกศลก็จะคิดต่อไปว่าคนที่มีความดีอย่างพระนางมาริกาเทวีนี่หายาก เมื่อทำความดีขนาดนี้แล้วยังลงนรก แต่คนอย่างเราเราจึงต้องรบทัพจับศึก ต้องทำทุกอย่างสั่งการลงโทษก็มีทำความผิดเองก็มีมากมายกว่าดังนั้นคนที่ขึ้นสวรรค์ก็ไม่มีต้องลงนรกหมด ก็จะเกิดไม่ทำบุญต่อไปใช่ไหม พระพุทธเจ้าท่านรู้ใจ รู้ว่าถ้าตอบอย่างนั้นเรื่องต้องเป็นอย่างนี้ ในที่สุดในเมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศลไปเฝ้าพระเจ้าพระเจ้าก็ทรงบันดาลให้ลืมทุกวัน ไปถึงคุยเสร็จ ตอนเย็นกลับ พอกลับนึกว่าได้อ้าวอย่าถามสักหน่อยว่าเมียไปอยู่ที่ไหน <laughs> พรุ่งนี้ไปใหม่ ถามให้ได้ รุ่งขึ้นไปอีกเสร็จอีกลืมอีกกลับอีก <laughs> ลืมแบบนั้น7 วันเพราะว่า7 วันพระเจ้าทรงทราบว่าพ้น7 วันมนุษย์ โทษของพระนางไม่มีอะไรมากมีเพียงใจเศร้าหมองนิดเดียวบาปอย่างอื่นไม่มี จะอยู่แค่ทนทุกเวทนานิดหน่อยอยู่แค่7 วันมนุษย์ถ้าวันที่8ขึ้นสวรรค์
จะตรงกว่าเกณฑ์เฉลี่ยที่ควรจะเป็น
จัด เดี๋ยวเรื่องนี้มาพูดให้ฟังให้เพื่อเข้าใจความมุ่งหมายของพระพุทธเจ้า
และเป็นการเพิ่มความเสี่ยงต่อสภาพน้ำน้อยที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในปี
คำว่าสมาธิก็ต้องแยกไปสองคือสัมมาสมาธิกับมิจฉาสมาธิ คำว่าสัมมาสมาธิก็นึกถึงด้านความดีที่เป็นกุศล ได้แก่อานาปานุสติกับลมหายใจเข้าออกเป็น อานาปานุสติและพุทธานุสติเป็นต้น อานาปานุสติคือนึกถึงลมหายใจเข้าออกพุทธานุสตินึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า แต่หากว่าเราพยายามรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกอารมณ์อื่นไม่กังวล แต่รู้คำภาวนาถึงพุทโธก็ดีพุทโธเป็นพุทธานุสติ ถ้าสติเราสามารถทรงตัวอย่างนี้หนักคำว่าหนักหมายถึงบ่อยๆมันชิน ถ้าจิตใจของเราตามปกติมันก็มีงานที่จะต้องคิด มันต้องคิดอยู่เสมอ ถ้าว่างจากการคิดอย่างอื่น จิตก็มาคิดถึงลมหายใจเข้าออกแล้วคิดถึงคำว่าพุทโธ จนกระทั่งมีอารมณ์ชินที่เรียกว่าฌาน คำว่าฌานคือมีอารมณ์ชินเมื่อจิตว่างเมื่อไรจิตจะจับพุทโธได้ทันที หรือว่ารู้ลมหายใจเข้าออกได้ทันที ถ้าจิตมีอารมณ์ชินอย่างนี้ก็หมายความว่าเราเป็นคนมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ขึ้น เพื่อประโยชน์อะไรก็เพื่อประโยชน์ว่าเพราะว่าเวลาที่เราจะตาย ถ้าบังเอิญจิตใจของเราพลาดไปจับอารมณ์ที่เป็นอกุศลเข้า อกุศลก็จะพาไปสู่อบายภูมิอย่างพระนางมณิกาเทวี แต่หากว่าบังเอิญจิตของเราไปจับกุศลเข้ากุศลก็จะพาไปสู่สุคติอย่างน้อยไปสวรรค์ ที่มีความเข้มแข็งพอสมควรก็ไปพรหมไม่งั้นก็ไปพระนิพพาน ฉะนั้นขบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านโปรดทราบ ว่าความมุ่งหมายที่พระพุทธเจ้าให้เจริญสมาธิ ก็คือต้องการให้จิตมีความชินในอารมณ์ของเป็นกุศลนั่นเอง คำว่าเป็นกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งไม่จำกัดเฉพาะเขต อย่างสมมติว่าเป็นวิธีปฏิบัติแบบง่ายๆของพระพุทธเจ้าอย่างอนุสติ กรรมฐาน40นี่มีกรรมฐานปฏิบัติง่ายอยู่10อย่างเขาเรียกว่าอนุสติ10แต่ว่าการปฏิบัติง่ายๆก็จงอย่านึกว่ามีผลไม่สูงแต่มีผลญาณนิพพานเหมือนกัน อย่างอนุสติ10มีอุปสมานุสตินึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์อันนี้ไม่ต่ำเลย หรือว่ากายคตานุสติกายคตานุสตินี่เป็นพื้นฐานของพระอนาคามีหรือพระอรหันต์ จากนั้นก็ขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านให้จับอนุสติอย่างใดอย่างหนึ่งที่เราพอใจ เอาอย่างเดียวพอ คำว่าอย่างเดียวก็คือหนึ่ง อะไรดีพุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธจับไว้ มันจะป่วยไข้ไม่สบายยังไงก็ช่างนึกพุทโธเข้าไว้จิตใจก็จะมีอาการทรงตัว เพียงเท่านี้บรรดาแต่พุทธบริษัท ก่อนจะตายถึงแม้ว่าก่อนจะตายก่อนหน้านั้นเราจะทำบาปอกุศลมากมายเพียงใดก็ตามที ถ้าเวลาใกล้จะตายจิตใจของเรานี้นึกถึงบุญกุศลคือมีพุทโธเป็นต้น อย่างนี้ทุกคนก็สามารถจะไปสวรรค์ได้เป็นอย่างน้อย พวกคนทำบาปไม่แต่มากแสนมากอย่างพระโมคคัลลาท่านฆ่าคนพันคนเศษอย่างนี้ แต่ว่าอาศัยนึกถึงพระพุทธเจ้ายอมรับนับถือพระเจ้าเป็นอารมณ์พบพระพุทธเจ้าเข้า ฟังเทศจากพระเจ้าหน่อยเดียวเป็นพระอรหันต์ อย่างสุปฏิอย่างพราหมณ์ ไอ้เจ้าโจรโหนดแดงโจรเคราแดงนั่นจะฆ่าคนเกินหมื่นคนในเมื่อพบพระสารีบุตรเข้าฟังเทศครึ่งกันเป็นพระโสดาบัน ท่านี้ก็เพราะว่ากำลังใจยอมรับนับถือด้านของความดีคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ท่านของบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจตกลงตัดสินใจให้ดี คิดว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขึ้นชื่อว่าบาปเราอาจจะต้องทำแต่เราจะต้องไม่ลืมบุญคือไม่ลืมลมหายใจเขาออกด้วยไม่ลืมภาวนาว่าพุทโธด้วยเป็นต้น อรบรรดาแต่พุทธศาสนิกชน ตอนนี้ไปขอท่านหลายตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน